สวัสดีค่ะพาแม่เพิ่นเอาของมาให้ พาแม่สมนึกเอาของมาให้ ดีค่ะ แม่กั้น อันแม่แล้วอัน แม่สมนึกเราเอาของมาฝากฮักแพงเราว่าอยากให้แจก
โอ้หลายครับ
ลูกๆแดนเซอร์
จ้าเดี๋ยวหนูช้าน้องเอาไปแจกให้น้องเปลี่ยนผ้าจะข้าวก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวให้เพื่อนแต่งตัวแล้วก่อนเนาะแม่แม่อยุเด็กปานไหน
ไม่เป็นไรก็ให้น้องแจกแล้วให้ก็ได้
ไปแจกเนาะโอเคโอเคให้น้องแต่งตัวสวยๆก่อน
ได้
ขอบคุณค่ะ แม่แม่เพื่อนเปลี่ยนผ้าอยู่เนาะแม่สมนึกเนาะ
แม่เราเอาเกลือแร่มาฝาก
เดี๋ยวให้น้องใส่เสื้อมาได้ดูกับแม่แน่ เดี๋ยวหนูจะแจกแดนเซอร์เนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่พอไหม
จ้าเดี๋ยวแจก
กล่อง
พอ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 
กล่องละ 50ซอง
เออแจกคนละสองซองก็พอ50ซองก็100 150ซอง
แม่น
เออ มา
รู้ว่าเขา
ไปมาทานดูกับแม่
อันนี้ให้ครูเอนั่นครูเอ
อันนี้ให้ครูเอ ให้ครูเอ
เออให้ผู้เอไปกินเลยผู้เอแล้วเสร็จดีท็อก
ค่ะ
ขอบคุณแม่เล่าหลายๆเด้อ
ไม่ แดนเซอร์น่ะมันประมาณกี่คนอ่ะ
ประมาณ100เกือบ200
โอ้โหต้องให้คนละซองไม่พอเนาะ
คนละซองพอ
เบอร์สอง
ไม่พอ
อะไรหรอครับแม่
เอ๊ะ
จ้า
จำได้ไหม
เอาจำได้ครับคุณแม่
จำได้ว่าใคร
เดี๋ยวนะรอบที่แล้วคุณแม่มาอยู่ที่อะไรนะ
หมอชิด
หมอชิดใช่
หมอชิดก็ไปหมอชิดก็ไป
ไอ้ที่มาเคยให้นี่ไหม
อันนี้ไม่เคยให้ค่ะ
อันนี้ให้ครูเอ
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ยแม่
เจอแร่
เกลือแร่โอ
เวลาเราเหนื่อยๆเราก็
้ อ๋อขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม่
อันนั้นให้น้องเอาไปแจกให้น้อง
อ๋อให้น้องด้วยเหรอ
อันนั้นจะไปให้แดนเซอร์ไง
3 กล่อง
ได้ค่ะแม่ได้
เอาไปแจกแดนเซอร์ว่าซั่น
พอไหม 150แดนเซอร์กี่คน
จะได้หาย
พอค่ะ
พี่แดน
เหนื่อย
พอค่ะ
เซอร์
เนาะ
พอ
เอาแม่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวให้น้องแจก
จ้า
แค่เอาลูกกับแม่ติ๋มก็ได้
บอมแบม
ใช่แล้วก็ให้เอา
ได้ค่ะได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่แบ่งเลย
อันนี้ให้
โอ้ยเอาสุขภาพมาฝาก แก ค่ะแม่ คุณแม่หลายๆค่ะเดี๋ยวหนูจะให้
จ้า ค่ะ
ทำลูกไปแบ่งพี่ๆเพิ่น
ว่างก็ได้ไม่ใช่ไปตอนนี้ว่างก็ได้
เดี๋ยวให้แต่งหน้าทำผมสวยๆก่อน
ใช่ใช่ใช่
ว่าแม่ FC
จะได้ดู
แม่สมนึกเรามาแล้วก็เอากาแฟมาให้แม่ติ๋มตลอดเทิงเงินเกลือแร่แล้วก็ให้ของแม่มีอยู่
เดี๋ยวเซ็กซี่
ไปแจกตามแม่อยู่แม่อยู่ด้วยไปแจกพี่ แม่แจกเลยครับ แม่ไปแจกด้วยกัน
แกะ
แกะเลย
นี่ แจกเลยแม่ติ๋มจะได้ หนึ่งรีบ นี่ไงเป็นขวด
เขาแกะก็ได้
นี่แม่แกะให้แล้วไปเลย ดึงขึ้น
อันนี้ใช่
เอามา
ต้องคนละซองเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พอถ้าเหลือเราก็เอาเก็บไว้กิน
คนละซองสองซอง ได้มา
ป้า
เริ่ม
เนี่ย
ไปแม่แย่งกล่อง
เอาน้ำ3 ลิตร
ขอบคุณแม่สมนึกเด้อ อันที่ว่าเอามาให้น้องฮักแพงเอาไปแจก
แม่แจกฝั่งนี้เดี๋ยวแจกข้างใน แม่กับน้องแจกฝั่งนี้
แจกค่ะแจกอัน เกลือแร่เกลือแร่ลูกเกลือแร่คนละหนึ่งซอง จะได้หายเหนื่อยขอบคุณค่ะ
ได้ได้
เกลือแร่เกลือแร่
เหมือนน้องลูก กำลัง
อะ อันลามาเอาเกลือแร่ลูก เอาเกลือแร่หนูหนู นี่เอาเกลือแร่ จากแม่สมนึกเด้อ
สองคนเด็ก
เออเอาเว้าเด้อเว้าเด้อบ่ได้บ่เว้าบ่ได้เด้
มันรวยๆนะคะ
ทั้งคุณลูกทั้งคุณ อายให้อายนี่นำ พี่เขาด้วย
ขอให้ได้มาลัยคืนละเป็นแสนนะคะ
เกลือแร่จากแม่สมนึกเด้อแม่สมนึกเอามาให้แจก หนูพี่ อ้าวคนละหนึ่งซองนะลูกเกลือแร่เกลือแร่ ช่วงกินกับน้ำเย็น เอาล่ะเกลือแร่มาเอาเกลือแร่ลูกลูกมาเอาเกลือแร่ค่ะ เกลือแร่ค่ะคนละหนึ่งซองลูก นี่อันนี้ได้แล้วบ่ไอ้แล้วไอ้แล้วได้แล้ว
โอ้ย ปากเพี้ยน
มาใครพี่ พี่คะ
อ๋อ เกลือแร่ค่ะ ดีค่ะดีค่ะดีค่ะครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ลูกซาลาเปาอะไรเนี่ย
เกลือแร่ค่ะ
เกลือแร่
แม่เขาจะเอามาให้แจก
แม่
ขอสองซอง
จัดไปเลยคุณแม่จัดไปเลย
อีกซองอีกซอง อ่ะอีกซองไม่ใช่หรอสี่คน อ๋อเกลือแร่ นี่ไง มันคนละซองคนละซอง จะได้ไม่เหนื่อย เอออ่ะ เดี๋ยวจะไม่เจอ
เกลือแร่ค่ะแม่ให้อ้ายนำ คนละซองลูก เกลือแร่เอาซองกินกับน้ำเย็นจะได้มีแรงเต้นฮึบฮึบฮึบ อย่าว่าเท่าอย่าว่าเท่ามันสะทุเสียเทือนใจ หมดแล้วแป๊บแกะแกะแกะอีกเนี่ยแม่ก้านแม่ก้านแกะอีก แม่ก้านแกะอีก เอาขยะมาพี่
ฝากข้างในลูกฝากข้างใน
เออสวย
ก็เหลือก็ขอแจกนักดนตรีก็ได้
พรีเซนเตอร์
ใช่เดี๋ยว
แกะอีกบ่นี่
หนูฝากขึ้นเอาไข่กันค่ะแม่
โอเคไปแต่งหน้า
แต่ว่าหนูว่าจะไปแต่งหน้าแล้ว
โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็เลยกันไป
ค่ะขอบคุณแม่สมนึกด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่ออ่ะพ่อที่หายมาไล่แม่ค่ะแม่
แม่น อ๋อพ่อผู้สิทธิ์
แม่นค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
เออเดี๋ยวแม่จัดการให้มาไล่เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ อันนี้ผู้เจ้าของเกลือแร่แล้วเอามาจากบริษัทแล้วพี่น้อง เอามาของบริษัทมาแจก เพื่อจะให้ลูกๆเต้น เต้นแบบห้าวดองๆ
ข้างในไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรคะ
ใช่ไหมข้างในไม่ใช่ใช่ไหม ข้างในจะเป็นนักร้องใช่ไหม
ไม่มีแต่หมอลำข้างใน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ติ๋มก็สิส่งลูกฮอดนี่ล่ะ ไปแต่งหน้าคือกันพี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอตัวแล้ว ดีค่ะ